กันหน่อย
เออต้องโดนนิดนึงแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เวลาแบบว่าเที่ยงแล้วนะแต่แบบยังไม่ตื่นเลยอะทุกคนโอ้ยก็เกินไปนะเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวนงเที่ยวน้ำเที่ยวน้ำคลองกันก็ไม่ยอมตื่น
มึงก็เพิ่งตื่นไปยังชุดนอนอยู่เลยเมื่อวานจัดหนักปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะครับแผนการคือยังไงครับท่านแก๊ส
เออ แผนการมีอยู่ว่านะครับทุกคนนะเอา
อ๋อ
น้องตู่ตื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวโทรหาให้พี่เอ็กซ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตื่นแล้วเหรอ ไปอาบน้ำไหมเดี๋ยวเขาไปกันแล้วนะ โอ้ยมันเหมือนมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยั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 งอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกด
ไอ้
เอ้า
แฮม
เฮ้ยเอ้า
แฮมก็อยากได้เจอ
เฮ้ย
วันนี้พวกเราก็มาออกทริปกับครูตู่นะครับ
เออเพื่อนๆขาวโอเค
แล้วเราก็แบบว่าต้องแกล้งกันหน่อย
เออต้องโดนนิดนึงแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เวลาแบบว่าเที่ยงแล้วนะแต่แบบยังไม่ตื่นเลยอะทุกคนโอ้ยก็เกินไปนะเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวนงเที่ยวน้ำเที่ยวน้ำคลองกันก็ไม่ยอมตื่น
มึงก็เพิ่งตื่นไปยังชุดนอนอยู่เลยเมื่อวานจัดหนักปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะครับแผนการคือยังไงครับท่านแก๊ส
เออ แผนการมีอยู่ว่านะครับทุกคนนะตอนนี้คือมันยังไม่ยอมตื่นปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นเขากินคงกินข้าวกันก็ไม่กินครับทุกคนครับมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยแบบนี้มันจะมาด้วยกันทำไมครับทุกคนครับเราก็จะมาทำการปลุกกูโตแบบ hardcore ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ไปเลยเดี๋ยวกูตามมึงเดี๋ยวกูตาม
ไป ไปดูกันเลยพร้อมบ้านน้องเสือ
พร้อมครับไปเลยครับไป
เฮ้ยลุยกันเลยไปเลย เออมึงทำอะไรมึงเกรงใจเขาดิเฮ้ยล่ะ
ไม่ตื่นเหรอ นี่ก็ไม่ตื่นเหรอ
ไม่ตื่น
ไม่มึง
มึงมันมันหลับโหดมาก
มัน ปากก็เป็น
มันหลับโหดสัตว์เลย
ตัว นี่มันตายเปล่าเนี่ยพี่เอาดีๆดิมึงจับชีพจรมันยังเนี่ยมันตายหรือยัง
มันตาย เออกูว่ามันตายไปแล้วมันได้จากเราได้เสียสติ
เอาดีๆดิ
ไอ้เหี้ยนอนด้วยซ้ำตาย
ตายแล้ว ไม่ไหวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
จริงไหมเนี่ย
เออไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนี่นี่เนี่ย
ไม่แบบนี้แบบนี้
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยไม่รู้สึกอะไร
เฮ้ยนี่
เหม็น
มันไม่ขยับ
มันขยับแล้วเฮ้ยกูทำสำเร็จแล้วทุกคน
ไม่ขยับ ไอ้อิจฉา
มึงขยับตึงนะ
อิจฉามึงทำยังไงมึง
เฮ้ยแสดงว่ากินปากกูเนี่ยก็รุนแรงเหมือนกันนะเฮ้ย
เฮ้ยอิจฉา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ทำอะไรครับ
คุณคุณเปิดเพลงเลยเหรอ
โอ้โห
เอาลำโพงแม่งใส่เลยเพื่อน
อันนี้คืออันนี้คือลำโพงถ้าเกิดมันไม่ตื่นนี้
เฮ้ย
บอกมันนะเว้ยบอกมันต้องต้องแกล้งมันนะไฟไหม้มานี่ชิบหายนะบอกก่อน
มาเลย เออ มันตายคนแรกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยทุกคน
มันมีเมื่อวานตู่นอนกี่โมง
ประมาณหกโมงเช้าเลยอะ
โหมึงไปบิณฑบาตมาเหรอ
แล้วตอนนี้คือสิบเอ็ดโมงอ่ะเพื่อนๆ
มัน อ๋อมันอ๋อเพิ่งตาย
คือ เพื่อนเพิ่งตายไปเมื่อกี้นี้เพิ่งตายมาใหม่ร้อนๆคือมันยังแบบว่าศพยังแบบยังไม่ได้ขึ้นอืดไงตอนนี้ยังอยู่ในช่วงตายแรกๆมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการแบบว่าทำบ้านไฟไหม้ก่อนนะเพื่อนๆนะ
มันเพิ่งตายทำไม
อยากเป็นคน
มันตายไหมพี่
พอดีเลยพอดีพอดีเลย
พี่บิ๊กมันตายไหมพี่ตูตู
เป็นไรหรอ
มันตายมึง
มันตาย
จริงเหรอ
กูพยายามเนี่ยทุกคนพยายามช่วยกันปลุกมันเนี่ยขณะที่เราตะโกนเรียกอยู่เนี่ยมันยังไม่อยากจะตื่นเลยเนี่ยตอนนี้มันเราเสียมันไปแล้วนะสตรีมเมอร์คนหนึ่ง
เอ้า มันนอนดึกเกินเหรอ
ใช่
มันตอนเช้า
ไม่เชื่อ
ไม่มี
อุ้ย
ไม่ขยับมันตายไปแล้ว
อุ้ยขนาดนี้เลยไหนขอลองดูสิ ตัวขา โอ้ยเฮ้ย
เรียบ
เป็นผมผมสะดุ้งตื่นเลยนะ
ตายนี่เรามีวิธีใหม่ตอนนี้คือเราจะเปิดไซเรนใส่มัน
เออมา
เปิดไซเรนใส่มันเดี๋ยวเอาช้อนแกงช้อนแกงดีกว่าช้อนแกง
ชนชนเกียง
ช้อนแกงเดี๋ยวช้อนแกงกันหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
คนเป็น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้
มันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้มึงต้องตื่นแล้ว
มันเกินไป ไม่
พี่มันนอนแซบเกินไปหรือเปล่า
มันยังหายใจอยู่เหรอมันยังหายใจอยู่เลย
ปลุกวิธีไหนวะ
เฮ้ย
หายใจอยู่ไหม
มันไม่หายใจแล้ว
จริงเหรอ
ไม่หายใจแล้ว
หายใจอยู่
เราได้เสียสตรีมเมอร์ไปแล้ว
หายใจอยู่หายใจอยู่หายใจอยู่ไม่ตายยังหายใจอยู่หายใจอยู่
พี่
เออหายใจอยู่
พี่ลูดตูด
ถ้ามันหายไม่หายใจนี่เฮี้ยเลยนะ
พี่ลูดตูดแล้วก็ไปใส่จมูกมัน
เออหนักเลยอะ
รู้สึก
ต้องลูดตูดก่อนแล้วไปใส่จมูก
เอาผสมอะไรกินอะไรกินเอาอะไรกินมาผสมกัน
ช่วย
มา
ช่วยกัน
ช่วยกัน ช่วยกันมาเอาดิพี่บิ๊กมาช่วยกัน
โอเคโอเค
ช่วยกัน
แล้วปกติปลุกยังไงอะเราต้องปลุกไง
หนักเลย
เอาไง
คือเราต้องเริ่มจากการที่แบบว่า
อุ้มมันไปตากแดด
เออ
เอามันเป็นรอยแผล
อันนั้นตื่นแล้วเลยพวกผมอ่ะคือสะกิดนิดนึงอ่ะมีเสียงนิดนึงในห้องคือแม่งก็ตื่นแล้วอันนี้มึงยังไม่ตื่นเฮียอะไรเลยกูตะโกนขนาดเนี้ยมึงตื่นเหรอโอ๊ยเกินไป
ดูชุดนอนตู่ครับทุกคนดูชุดนอนป้าน่ารัก
นี่นะครับทุกคนโอ้โห
ตีตูดมัน
น้องเชียร์
น้องมาลี
ทุกคน
ป้าน้องอุ้ยเด้งด้วย
นี่ เฮ้ยน้องมาลีนะเฮ้ย
เฮีย เอ้า เอ้า
โอเคครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงใส่น้องดูนะครับน้องคนว่าตอนนี้น้องได้เสียชีวิตแล้วก็จากพวกเราไปสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคนนะเราจะปลุกวิญญาณน้องขึ้นมานะครับผมจากความตายแล้วเพื่อนนะมา เออ ไอ้ จริงๆที่นี่ทำเลดีนะ
โอ้ พี่เอเขาตื่นแล้วเหรอ
กินข้าวกันเหรอเขากินข้าวกันหรือเปล่าเอ้า
อ๋อ
น้องตู่ตื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวโทรหาให้พี่เอ็กซ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตื่นแล้วเหรอ ไปอาบน้ำไหมเดี๋ยวเขาไปกันแล้วนะ
ยังงาม
เฮีย
เฉยเฉยโอ้โหอะไรวะ โคตรหนักเลยมันนอนต่อเฉยเลยอ่ะทุกคน
ต่อสิ
ลุกขึ้นมาสงสัย
งั้นต่อ
สงสัยมันคงคิด
โวลุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X ทู และแก๊ง X ทู ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X ทู นำโดยพี่บิ๊กกิ X ทู อูจุน X ทู GUTU X ทู และพี่แก๊ส X ทู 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 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X ทู กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X ทู ชิคเนลโยสวัสบับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจแก๊ส X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจแก๊ส X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ
อุ้ย อ๋อฝ้านี้มันกันแดดดีอยู่นะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยร้อนเนาะ
เสียงอะไรอ่ะพี่
ข้างนอกคือร้อนฮะ
เสียง
ตู่ละเมอหรือเปล่าไม่มีอะไรนะ
ฟันเหรอ
เสียงอะไรเหรอสงสัยฝันมั้ง สงสัยตู่ฝันแหละ
เหมือนมีหมอลำอ่ะ
ไม่มีใครเปิดเลยไม่มีเลย เนี่ยพอพี่ก็นั่งเล่นอยู่เนี่ยตื่นขึ้นมา
เอาเหรอ
ง่วงนอน
ใช่
นอนอีกสักสี่ชั่วโมงก็ได้น้องพี่เนาะ
เออนอนก่อนนอนก่อนน้องรีบน้องรีบไปไปไป นอนนะโอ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 นอนนอนนอน
A few moments later.
ตัว ตัว
ยัง
ปลุกมันซะอีหลี
คือเราได้ลองหลายวิธีมากแล้วครับแต่ก็ไม่มีทางตื่นเลย
ตื่นเถอะ กูจะหอบแดกนอนแล้วตอนนี้
ตอนนี้แบบคือกูเหนื่อยมากแล้วครับทุกคนนะโอเคมันมาพวกกูยอมแพ้ก็ได้มึงไม่ตื่นมึงก็ไม่ต้องตื่นนะกูจะปลุกพวกมึงเหรอโอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะลองวิธีการสุดท้ายนะเพื่อนๆเวลาเห็นแบบว่าคนที่เขาแบบสลบไหม
ไม่ไหวแล้ว
เออ
เออเวลาสลบแล้วต้องเอาน้ำสาดใส่หน้าใช่ไหมเพื่อน
สาดมันเลย
เออสาดแม่งเลยมันจะได้ตื่นเดี๋ยวเราจะมาลองวิธีสุดท้ายถ้ามันยังไม่ตื่น
ใช่ มันอาการหนักเกินไปแล้ว
เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันจะมากเกินไปแล้ว
คือเราหวังดีไงถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะตายเอานะเพื่อนๆนะมาเลยน้ำเราก็อันนี้คือไม่ใช่ฝีมือนะนี่เลยคนในครอบครัวมันเองนะเพื่อนๆนะมาเลยเราจะมาลองดูนะครับเพื่อนๆครับนี่เลยนะ
นะโมพุทธัง
หยดเข้าปากไปเลยพี่
เตือน
เอาตื่น
มันเตือนนะ โอ้ยประเทศไทยทุกคนเขาตื่นกันหมดแล้วเมื่อกี้เหมือนฝันเหมือนจมน้ำไหม ฝันเหมือนจมน้ำไหมอะ ลองเช็ดหน้าดูสิ ลองเช็ดหน้าดู เนี่ยเฮ้ยทำไมไปเรื่องทะเลมาโอ้มันร้อนเหงื่อแตก
มันร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตกนี่
เออมัน
เออ
เออตู้ร้อนเนี่ยตู้เหงื่อแตกใช่ไหม
ร้อน
ฝันร้ายน่าจะเป็นเหงื่อ
เออฝันร้ายฝันร้าย
ฝันร้ายเลย
โอ้ยเขาตื่นกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยไปไปเล่นน้ำเนี่ยมาเที่ยวนะไม่ได้มานอนนะโอ้โหครับพี่ครับอะไรครับเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยบอกคนดูหน่อยดิ
เฮ้ย บอกก่อนเลย
มันไม่ตรงไม่ตื่นเลยเนี่ยฮะ มันยังไม่ตื่นมันยังไม่ตื่นเลยหนักเลยโอ้โหเพื่อนๆครับไหนพี่บิ๊กปิดคลิปให้หน่อยดิพี่บิ๊กยังไงเนี่ย
อาการหนักแล้วอ่ะเราอ่ะลากหัวทั้งคืนใช่ไหม
ตามันยังแดงอยู่เลย
เออทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะจัดมาตรการใหญ่กว่านี้นะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับทุกคนอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับช่องอูจุนแกง
เออ
X ทู นะครับบิ๊กกี้กูตู่แล้วก็พี่แกด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เราก็จะไปปลุกตู้ต่อแล้วนะครับทุกคนลุยเลย
พี่แก
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
มึงหลับตา
โอ้โห
ไม่ได
โอ้
้
ย